กำพูกูวะ
ฝั่ง
เก็บถั่วนี่เขาจะย้ายไหมครับ
ตรงใกล้ๆกับตรงทางสามแยกเข้าค่ายทหารหรือเปล่า
เออตรงนั้นน่ะได้นะถ้าเขาย้าย
ครับจะได้ไม่ต้องย้ายงาน
ไม่น่าไม่น่าใช่
ด้วยครับ จะได้ไม่ต้องย้ายงานด้วยครับย้ายบ้านมาเลยก็ได้ครับ
จริงครับ
ง่ายกว่าครับง่ายกว่า
จริงครับได้แบบว่าไม่ต้องแบบทำอะไรหนักเลยย้ายแค่บ้านเอง
ใช่
แลนสล็อตป้ายมันอยู่ตรงไหน หลังเลเบลถูกต้องไหม
แลนสล็อต
แลนสปาร์คลี่ครับตรงนั้นอ่ะแลนสล็อตอยู่ตรง
มามิ ป๊าป๊า
สวัสดีครับ
ป๊าป๊า
ฮะ
มามิ
ไอ้อะไร
โอ้ยอย่าทำแบบนี้
พอดีเป็นคนซื่อมือด้วยดิ
น่ารักอ่ะ ไปไหนต่อเนี่ย
น่าจะไปฟาร์มไปตกกุ้ง
แต่ไม่ไปฟาร์มหมูเหรอ
ฟาร์มหมูมันน่าเบื่อไม่อยากฟาร์มใช่
หาตังค์ให้มามีใช้ด้วยนะป๊าป๊า
ป๊าป๊าไหนอ่ะ
ป๊าป๊าล้น
เอ้ยเอ็งก็ล้น
เรียกว่ายังไม่มีผมมันยังไม่งอก
ไอ้ล้นนะ
ไปน้องก่อนเดี๋ยวมา
บ๊ายบายครับมามี
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ครับ
เอ๊ะ
อ๋อโอเค คือตอนนี้กูจะบอกว่า คือมึงจำมาที่มึงโอนเงินกูได้ใช่ไหม
อ่า
หลังจากนั้นแหละมันก็ยังไม่ได้เงินจากใครเลย
คือกูอ่ะไม่ได้เอาเงินจากใครไม่ได้เอาของจากใครก็คือของที่กูส่งก็คือที่ให้มา150 อัน
ก็คือมึงงัดส่งมาเองถูกไหม
จากกูอ่ะก็ไม่ได้เพราะว่ากูอ่ะยัดเพชรให้มึงไปเรื่อยๆกูไม่ได้ยัดเป็นเงิน
อือฮึ
แหละ
ใช่
ก็เดี๋ยวต่อไปเนี้ยของทุกอย่างที่งัดมาเอามาให้กูให้หมด
อยากจะวิ่งหนี
มันจะได้แบบเห็นเป็นตัวเป้าขึ้นมา
ไม่ต้องขายไม่ต้องแยกขายแล้ว
จริงๆอะไม่ควรแยกขายแต่แรกแล้วเดี๋ยวมันงงไอ้เหี้ย แบบงัดเสร็จแล้ว
ครับผม
เริ่มจากต้นเลยคือผมโพสต์ขายของขายบัตรแฟม เสร็จแล้วทีนี้มีคนมาทักมาซื้อ ผมมี100 กว่าใบทีนี้ผมก็จะขายให้หมดใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกเขาเหมา แต่ว่าทีนี้เขามาหาว่าผมอะชื่อไว้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาเหมือนเป็นคนรู้จักเขาผมบอกผมไม่ใช่ เขาถามว่าอ้าวแล้วนี่เอา ID ไว้มาเล่นเหรอซื้อขาย ID ใช่ไหมเขาบอกว่าผมบอกไม่ใช่ครับอะไรอย่างงี้ผมก็ถามว่าแล้วนี่จะเอา
เช็คกันหลับ
ไอ้เหี้ยรวมเพชรที่ให้มากูใช้ไปทั้งหมดมัน
ไม่
อันเนี้ย
ได้ซื้อบ้าน
50
อันนี้
เหรอ
ฟังก่อนดิ
อาจจะต้องรอลองเอ็กครับ มันต้องรอลองเอ็กให้เขาคุยเรื่องงานกันก่อนเขาเคลียร์เรื่องงานอยู่ไม่อยากให้ฟัง เพราะว่ามันเดี๋ยวคนดูเครียดไปด้วย เวลาเขาตีกันมันชอบมีปัญหาอะไรแบบนี้มาโดยตลอด เกรงใจไม่อยากให้คนดูเครียดแชทไม่เห็นแชทไม่เห็นแชทไม่เห็น ผมไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้สามจบ ผมไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้สามจบ ผมไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้สามจบ
ร้อน
ไรร้อนใหญ่
เอาอะไร
พูดกับผู้ชาย
ร้อน
นาย
คุยกับใคร
บอกไปจะรู้จักเหรอ
อืมคุยกับใคร
พี่เซอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
อยู่แต่มันเฮด
แล้วพี่ลูกอ่ะ
ตาย
พี่ลูกผมสีฟ้าอยู่ไหม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอยอยากหาพี่ลูกก็เรียกพี่ลูกให้หน่อยได้ไหม
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่ตายมันยังไม่ตายหรอก
ตายแล้ว
คิดถึงพี่ลูกก็เรียกหาพี่ลูกให้หน่อยได้ไหมพี่ลูกผมสีฟ้าครับ
มีสองคน
พี่ลูกมัมมัมมัม
ไหนอะมัมไหน
พี่ลูกเคยที่เคยพาหนูไปบ้านแล้วโดนป้าหนูเรียกเงินล้านหนึ่งอ่ะ
ป้าหนูชื่ออะไร
บ๊อบ
พาไปโอ้
ไอเจ
เขาไม่เล่นแล้ว
แกจำพี่ลูกได้ไหมพี่ลูกกลับมาแล้ว
ไหนอ่ะ
เขายังไม่ได้กลับมาเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เขาไปใช้ชีวิตวัยรุ่นอยู่
ไม่เอาบอกให้เขากลับมาได้แล้ว
ไหนอะพี่ลูกอะ
อยากขอพี่ลูกอ่ะพี่ลูกอ่ะพี่ลูกบอกว่าจะพาหนูไปบ้านปูอ่ะ
ไปบ้านปูกับพี่ลูก
เอางี้เดี๋ยวพี่พาไปก่อนพี่ลูกไหมบ้านปูอ่ะเอาป้า
พี่ลูกสัญ
พี่ก็ไป
สัญญาแล้วว่าพี่ลูกบอกว่าจะให้หนูไปบ้านปูกับพี่ลูก
มันตายแล้วไอ้เหี้ยนั่นมันตายแล้ว
ไม่ตาย
ตายแล้วไม่เข้ามาเลยมันไม่เข้ามาเลย
พี่ลูกอ่ะ
บูบี้นี่นะ
ใครอ่ะใครจีบบูบี้
พี่หัวโล้นเนี่ย
พี่โรนจีบบูบี้เหรอ
เขาบอก10 ขวบก็เอา
โอ้
จะไปดูได้
ฮะ
จะไปดูได้
เขาบอกว่าห่างกันแค่8 ปีเอง
จะไป
เด็กเด็กอยากจะให้คำแนะนำพี่โร้นอย่างหนึ่งครับ
ว่า
ถ้าพี่เอาใจมาเล่นกับหนูอ่ะเราหารูกลับบ้านไม่เจอนะครับ
ว้า
โอ้โคตรเท่เลยเขาวัน
พี่หัวร้อนอยู่ในรูเหรอ
ทำไรทำไร
เอ้ยอะไรอ่ะอัดคลิปป่ะน่ะ
จะมาอยู่ในรูเหรอ พี่เป็นหนูหรือเป็นปลาไหลเหรอ
เป็นปู
พี่ชอบปลาไหลมากกว่าปลาไหลญี่ปุ่นอร่อย
คุยกับใครอ่ะ
พูดกับพี่
ก็จะหัวโล้นไง
มีล้นสองสามคนนะ
ร้อนใส่หูฟังแมว
ร้อนใจหูฟัง
พี่โร้นชื่ออะไรอ่ะ
เชี่ยวชานาแกด้วย
เขาคือพ่อของเราบิดา บิดาหัวโล้นพระบิดาพระบิดาของพี่ปี
ชื่อโอชาแล้วโอชาแปลว่าอะไรอ่ะ
โอชาก็แปลว่าโอชาครับ
เป็นม้าเหรอ
อะไร
โอชา
อยู่แก๊งอะไรนะ
ไดมอนด์เฮดครับ
อันนี้ชื่อจริงหรือชื่อเล่น
ชื่อโอชาครับ
พี่ชาเคยเจอพวกหนูไหม
เคยตอนเอามาบ้านนี่แหละ
ว้าว
แต่พี่ชายด้วยลวนลามหนูไหม
พี่ไม่ทำแบบนั้นเลยพี่เป็นคนดี
อ๋อแสดงว่าพี่ลุกเป็นคนทำคนเดียว
ใช่ไอเชียนั่นมันทำคนเดียว
เฮ้ยทำไมว่าพี่ลุกอะ
แล้วหนูเอ้าหนูชอบหลอดโดนลวนลามอ่ะ
เอาแล้วเขาพี่สาวเขางอนหรือเปล่าไปง้อเลย
งอนเรื่อง
เอาไม่รู้ไม่ใช่แฟนกันเหรอ
เป็นกันเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อยากให้เธอแฟนกับฉันอยู่ด้วยกันแฟนกันแค่วันเดย์ขอแค่มีเท่านั้นฉันก็โอเค หนูเป็นแฟนโอชากันแค่วันเดย์
เฮ้ยเราจะยกเลิกผู้ใหญ่กันไปแล้ว เด็ก
จะให้หนูโตแล้วกัน
ในหนูลองตัวให้
ทำไมอ่ะผู้ใหญ่หัวโล้น
ในหนูลองตัวไหนหนูลองตัวให้พี่ดูหน่อยดิ วันนี้พี่ไม่ชอบเด็กอ่ะ
อยากโตเหรอ
ใช่
ถ้าพี่ไม่ชอบเด็กอ่ะ งั้นกูแก่ให้ก็ได้
เรา
โตพอยัง
เรากล่าวตายเลยเนี่ย
โตพอยังอ่ะ
โตแล้วครับ โตเกินไปแล้ว
อ่ะถ้าพี่ไม่ชอบเด็กอ่ะ
ขอแบบใกล้ๆไมค์ด้วยแบบวัยรุ่น boxing อ่ะ
โอเคได้ถ้าพี่ไม่ชอบเด็กอ่ะงั้นหนูโตให้ก็ได้นะคะ
น่ารัก
ไม่พี่โอชาชอบ
ชอบดิพี่ชอบอะไรด้วยขาวๆอ่ะ
ฮะ
น้องพี่ตอนน้องพี่พี่โอชาพี่โอชาชอบเด็กไหม
ไม่ชอบแบบ
เอามันหน้าเด็กก็ไม่ชอบพี่
<laughs>
กลัวเด้อพ่อเด้อทำบุไร
อันนี้อ่านคลิปปะเนี่ย
ไม่ได้อ่านคลิป Go ครับ Let's go to the moon แล้วพี่โอชามาทำอะไรที่เนี่ยจะมาซื้อบ้านเหรอ จะซื้อบ้านตรงไหนเหรอ
เราไม่เว้นช่องไฟให้พี่พูดเลยอ่ะ
จะซื้อบ้านตรงไหนหรอ
เรามาเดินเล่นเฉยๆครับ
โกหกโกหกแต่มันเห็นไม่มีบ้านอยู่แล้วเพราะว่าแต่มันเห็นขายบ้านทิ้งไปแล้วไม่ใช่หรอ
Yes sir
เอาเราจะซื้อบ้านตรงไหนอ่ะ
น่าจะทุกหลังครับที่มีวางไว้ขายอะ
ไม่รวยจังอ่ะ
เขาไม่ซื้อได้ที่หลังเดียวเหอะไม่รู้เรื่องเลย
เอาก็พี่อยากได้ทุกหลังอ่ะ
ก็เขาให้ซื้อหลังเดียวอ่ะ
อ๋อโอเค
ไม่คิดจะแบ่งบ้านให้หนูอยู่บ้างหรอ
หนูไปอยู่บ้านพี่ก็ได้นะ
เฮ้ยได้หรอบ้านพี่อยู่ฝั่งถนนบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ครั้งที่แล้วหนูเข้าไปไม่ถึง10 นาทียังมีปัญหาขนาดนั้นเลยจะให้หนูเข้าไปอีกจริงอ่ะเกลียดดูกันหมดแล้วมั้ง
หนูกลัวใครหนูกลัวใครฟังทันปะน่ะ
ไม่หนูไม่ได้กลัวใครฟังทันปกติเขาก็ฟังหนูกันทันทุกคนนะ
อืม
ถ้าหนูเข้าไปจะมีปัญหาอีกไหมเดี๋ยวก็โดนป้าหนูดุอีก
ไม่มีค่ะไม่มีปัญหา
ครั้งที่แล้วก็เอาไปนัว
หืม
ครั้งที่แล้วก็เอาไปนัว
ครั้งที่แล้วก็เอาพวกหนูไปผงชูรส
ใช่
แล้วพี่เอาไปหน่วยอีกรอบได้ไหมล่ะ
ผงชูรสเหรอ
แต่นี่ไม่ได้บ้านแกงนะบ้านปูอะดิ
ไม่แต่ว่าต้องถามหลายคนนะดิครั้งที่แล้วอาจจะต้องถามป้าหนูก่อนแต่ตอนนี้อาจจะต้องถามลุงหนูด้วย
ว้าว shit
บ้านกับป๋าบ้านปูคืออะไร
ก็ครั้งที่แล้วที่เราไปบ้านไดมอนด์เฮดไงแล้วมีปัญหากันแล้วป้ามาไงพี่ชายอันนั้นถ้ารอบนั้นพี่ชายต้องถามพ่อหนูแต่ว่ารอบนี้พี่ชายต้องถามลุงหนูด้วยครับ
ใช่
โอ้โห
ก็ไม่มีญาติเยอะ
ไปถามก่อนไหมล่ะเดี๋ยวหนูบอกให้
อย่าเลยครับ
พี่โอชาไดมอนด์เฮดอยากจะคุยครับกับลุงสมครับ
อย่าเลย
สมอยู่ไหน
พี่ไม่อยากไปแล้วพี่ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะหนูบอกได้นะบอกว่าลุงมีคนชวนหนูไปบ้านปูอย่างเงี้ย
พี่สาวไปบ้านปูกับพี่โอชาไหม
พี่อยู่กับเราแล้วพี่ปวดหัว
พี่โอชาชวนไปเล่นบ้านปู
รออะไรอ่ะ
พี่สาวเป็นแฟนพี่โอชาเหรอครับพี่สาวชื่ออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าบ้านปูชาหนู
ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขา
ว้ายผู้หญิงปฏิเสธไม่ต้องร้องไห้นะโล้นเราเข้าใจนายดีเว้ยโล้นนายไม่ต้องร้องไห้เราเข้าใจเส้นทางชีวิตของลูกผู้ชายอ่ะนาย
ดูบีกับ
มันก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นเรื่องธรรมดาเว้ยที่เราจะอกหักอ่ะ
ดูพี่บีดิผู้พี่กับผู้พี่ถูก
อะไร
บ๊ายบาย
เออเจอกันเว้ย
บ๊ายบายโอชาไอ้โล้น
บายโล้น
อะไรนะ
บายบายโล้นบายบายโล้น
โลนฟ้าสถานนรก
บายพี่ยาวนาลา
ใครอ่ะ